เจมานะครับเป็นเรื่องนะครับอ่ะสวัสดีเจมม่าสวัสดีครับสวัสดีครับผมเจมมาคุยกับอนุษย์และสนญญาให้เลือกเอาครับว่าจะคุยใครนะครับหรือจะคุยกับพี่แหม่มก็ได้ครับคุยกับคุยกับคุยกับใครดีคุยกับทุกคนในรายการเท่าผมอ่าต้องถามเจมมาก่อนกระแสตอนนี้เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษมันแรงมากจริงๆสำหรับสามีแห่งชาติของพวกเราทุกคนโอ้ยโ็ ก็ดีใจที่ทุกคนชื่นชอบแล้วก็ที่ที่เห็นว่าเราเป็นคุณหมอสตรวรรษที่สมบูรณ์แบบแล้วก็เหมือนเชื่อในบทของเราครับแล้วก็เชื่อว่าคือดูแล้วอินจอยละครของเราจริงๆผมว่านี่คือสิ่งที่เร,เรารู้สึกแล้วเราแฮปปี้ที่สุดครับที่ไม่ว่าคือคนดูแล้วจะได้อะไรกลับมาก็ตามแต่คือเขาดูแลเขาแฮปปี้ครับผมผมปูมมใจตรงนี้ครับคุณเจมส์มาเนี่ยเวลาเล่นอะไรเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าจะทุ่มเท กับบทบาทที่ได้รับอย่างเป็นที่มากนะคะทีนี้สําหรับเรื่องเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่คุยเศษเนี่ยทุ่มเทให้กับอ่าคาแรคเตอร์หรือบทบาทนี้ตรงไหนจุดไหนมากเป็นพิเศษคะเจียงคะอือทีจ่จริงละครเรื่องนี้คือผมว่าเรื่องคาแรคเตอร์ของความเป็นความเป็นคุณหมอครับผม,ค,มค่อนข้างจะทุ่มเทช่วงแรกๆคือเราเราไปดีเ์ชดูว่าคุณหมอจริงๆทุกวันนี้อ่ะที่เขาทํางานกัน คุณบอกที่เป็นอาจารย์หมอด้วยเป็นวัยรุ่นหน่อยคือใช้ชีวิตที่สบายๆจริงเขาก็เป็นหมอเป็นเหมือนคนธรรมดาเลยครับคือสังเกต acting ของสตววรษจะไม่เหมือนหมอที่อยู่ในละครที่ผ่านมาที่จะแบบดูเนี้ยบหน่อยดูพูดจาพอๆจะเป็นคนคนที่พูดจาค่อนข้างตรงไปตรงมาเร็วเป็นคนที่มีความคิดที่ฉลาดอย่างที่เขาบอกว่าผมหมอเป็นคนที่สมองวัยเป็นคนที่คือเป็นคนที่เหมือนแบบออกไป แนี้นิดหนึน่งด้วยซึ่ง<ม>ตรงกับแคร์เพืที่พี่ออ้ต้องการให้ดูแบบละครเป็นวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยนะซึ่งถามว่าผมทุ่มเทกับละครเรื่องนี้ก็คือเรื่องของแร์เตอร์กับเรื่องของจังหวะละครครับผมใช่แต่ว่า<ม>แต่ว่าเห็นเห็นเจนมารับบทในเรื่องนี้คือรอบตัวเราแต่ละคนเนี่ยเขาเรียกว่า มีมีแรงกดดันนะทั้งคุณแม่เองก็พูดถึงแต่เรื่องเงินทั้งภรรยาเราพูดถึงแต่เรื่องเงินทุกคนดูจับตาอมแต่เรื่องเงินและตัวเราเองก็เหมือนเป็นตัวละครตัวเดียวที่ไฟเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้เห็นอันนี้มันกดดันไหมเจมส์ครับที่จริงคือถ้าพูดถึงในเรื่องครับตอนอเล่นเป็นศัตวรวัตเองเราเล่นเองเราก็รู้สึกกดดันนะเพราะว่ารอบตัวเรามีแต่คนที่เขาเรียกว่ามีปัญหาไม่ใช่มีปัญหาแบบตัวเขาเป็นปัญหาคุณเขามีเรื่องราวในชีวิตของเขาที่มัน ที่เขาไม่ที่เขาเหมือนทําให้ชีวิตเขายุ่งยากนะครับอื hmm. อย่างแม่เราก็ไปติดหนี้นะครับอ hmm. uh, อนุสริยาก็มูแต่ห่วงเรื่องห่วงงานห่วงงาน hmm. จะเก็บหนี้จะเก็บหนี้จนจนกลายเป็นว่าแบบคือตัวละครรอบละรอบรอบตัวเราครับคือเวลาเราเล่นเองเราก็รู้สึกเครียดแต่ว่าด้วยความที่ว่าสัตวาเป็นคนที่ไม่คิดอะไรมากครับเป็นคนที่สบายๆเป็นคนที่ติดดินเลยทําให้เอ่า เหมือนคนรอบข้างเราครับค่อยๆมีชีวิตที่ดีขึ้น<ม>คือคุณหมอจะเป็นคนที่แบบ<ม>ไปช่วยเหลือทุกๆคนนะครับซึ่งช่วงนี้ช่วงต,ต,ต้นเรื่องมันจะยังเครียดๆหน่อยอแต่ผมเชื่อว่ากลางเรื่องพออะไรเริ่มขี้ขาาไปแล้วพอมันเลิมแต่งงานาไปแล้วอยู่อยู่ด้วยกันสะพังเลงมังก็จะแฮปปี้มากๆครับผมอ๋อเรียกว่าหมอสัตว์ต<แ>เป็นดัชนีชีวิตความสุขในบ้านประมาณนั้นเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีใครมีเรื่องทุกอะไรมาก็มาหาหมอก็ ก้ได้หมดเลยครับ <c oughs> ไม่ใช่แค่หนึ่งไอเดียวครับผมแต่นอกจากนั้นยังเป็นดัชนีชีวิตความสุขในสังคมด้วยนะครับคุณหมอเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าจะรีทวีตกันบ่อยมากโดยเฉพาะฉากที่คุณหมอเนี่ยถอดเสื้อเอ้อาถอดเสื้อตลอดคุณหมอไม่ทราบว่าตอนถ่ายทำมันร้อนหรือว่ายังไงครับค, <c oughs> คุณหมอคร <c oughs> ับก็รอนิดนึงครับแล้วก็ถอดเสื้อแก้งอันเองก็ด้วยครับ <c oughs> เพราะว่าบางทีเขาบางทีเราอรัานุทริยาด้วยคามี่เเป็นคนที่เหมือนแบบคือถ้าเกิดเราไม่เราไม่ อายกตัวอย่างหรือไม่ทําให้เขาเห็นภาพจริงเขาก็จะไม่ยอมซึ่งอันนี้คือต้อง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 จริงต้องถามพี่แอนนะครับว่าพี่แอนเอ่อที่ให้ผมขอาเสื้อตลอดเวลานี่พี่แอนเอ่อพี่แคิดอะไรหรือเปละ่าแต่ไม่ไม <laughs> <laughs> แล้วแต่เวลาไปแต่เวลาไปเบื้องหลังนี่พี่แอนเล่นเป็นสแตนอินคิมเบอร์ลี่ตลอดเลยนะ <laughs> นั่นไงนั่นไง <laughs> <laughs> พี่แอนก็ที่จริงคือพี่แอนก็เล่นไป้งผมแล้วก็คิมนะครับแต่ว่าหลังๆจะเริ่มเล่นเป็น เล่นเป็นขิมสมากว่าเพราะเพราะว่าเราเราด้วยความที่ว่าเพิ่งเล่นละครปัจจุบันเรื่องแรกเราจะยังไม่ค่อยเข้าใจโพสที่เขาต้องการหรือว่าป็อกซีหรือว่าท่าก่อถท่าอะไรต่างต่างนานาที่พี่แอนเขาเขาเขามีเขาวาดไว้เขาก็เลยจะมาต้องมาเล่นให้ดูเพื่อที่จะได้รู้ด้วยครับแล้วก็จริงทั้งหมดมันก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนุกในกองครับแล้วก็บทตวตาวเขาก็แอบเขาก็ตองสู้กับดูซี่เนียตลอดเวลาครับมันก็เลย เราเองก็ถามว่าเขินไหมที่เราถอเสื้อก็นิดนึงครับผมแต่ว่าชมพูเชียวละนะฮะชมพู่ใชไม่ครับเอสซี่แอมพี่แอมเห็นหนุนปัสซี่ใช่ไหมครับพี่แอมไม่ใช่เรารู้่้างไปเรารู้ใช่ไหมว่าเราต้องเข้าฉากไหนให้เราต้องเข้าฉากถอดเสื้อแบบนี้นะฉากพวกนี้เป็นฉากไฮไลท์เลยนะผมอยากจะต้องแบบตาโดยผมฉากขาเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยเจมส์ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะก่อนเข้าฉากหรือต้องดูแลหุ่นยังไงเป็นพิเศษเปล่า ก็ที่จริงเรื่องขุดเราก็ดูแลมันเรื่อยๆอยู่แล้วครับคือพี่ไอไม่ได้มีโย์ว่าแบบขุดต้องใหญ่หรือว่าต้องอะไรมากมายคือขอให้แบบเป็นคนที่แข็งแรงว่าเป็นคนที่เอสุขภาพดีครับก็พอแล้วเราก็เลยดูแลมาด้วยแต่คือก่อนเข้าฉากพวกนี้เราก็อาจจะต้องแบบเขาเรื่ออะไรครับก็ต้องแบบที่ดาวิทีพูดนิดนึงหรือไม่ก็ดูแลเรื่องการกินซึ่งเราก็เป็น ตัวผมเองเป็นคนที่กินไม่ได้เยอะอยู่แล้วก็ดูแลเรืองกากินอยู่แล้วด้วยครับแล้วก็ถ้าถ้าเป็นไปได้ช่วงไปทะเลอะไรเงี้ยก็จะพยายามทําตัวให้แทนแทนไว้ก็คือถอดเสื้อหรือใส่เสื้อกล้ามไว้อะไรให้แบบให้ดูแบบเอไม่ขาว็นไม่ขาวจนเกินไปครับผมนอกเหนือจากนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับพยายามถอดแล้วก็เอคิดซะว่าใส่เสื้ออยู่เท่านั้นเองครับคุณอาจะขไม่คอคนเล่นไม่คิดมากแต่คนดูเนี่ยคิดมาก S <S> แต่เมื่อกี้เจมบอกว่าเจมบอกว่าเอในบทนี้จะต้องมีการแกล้งคิีมด้วยมีการเอาอกเอาใจด้วยชีวิตจริงเราเป็นคนขนาดนั้นไหมครับเราเป็นคนชอบแกล้งหรือชอบเอาอกเอาใจขนาดนั้นไหมคเจมถ้าเอาใจอ่ะเป็นก็ก็เป็นคนชอบเอาใจคนรอบๆรอบๆอข้างเราครับไม่ว่าจะเป็นใครแต่พยายามจะแบบเหมือนพอถ้าเรารู้ว่าเขาชอบอะไรอะไรเงี้ยเราก็จะพยายามทําให้เขาแฮปปี้ครับแต่ว่าเป็นคนแกล้งคนไหมไม่ค่อยอ่ะไม่ค่อยแกล้งคนเพราะว่า รู้สึกว่าแกล้งเราเราไม่รู้เขาจะมาแกล้งเราคืนวันไหนเราก็เลยไม่แกล้งดีกว่าแต่จากคำตอบของเจมส์เมื่อกี้ทาให้พี่ซดี้เริ่มตาลอยนะฮะมีอาการตาเยิ้มเยิมนั่งยิ้มคนเดียวยิ้มกับไมพี่ซันพี้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่แล้วแล้วกับกับฉากกวนบรรดาอาของนุชยาเนี่เป็นยังไงกานครับ คนบันดาของคุณอาทั้งหลายเวลาร่วมตวโตกินข้าวอย่ี้ยครับ <laughs> <laughs> โหยเวลาเวลาลุ้มกินข้าวทาน,นี้จะได้กินข้าวอร่อยอร่อยไห่ครับคูอจะ,จะ,จ,ะจะต้องมีประเด็นตลอดเวลาือ <c oughs> ทุกสาที่ที่มันนั้นกินข้าวกับอาหรือที่เป็นข้าวกลัวเนี่ยครับสังเกตว่ามันจะต้องมีเรื่องตลอดเวลานนครับไม่คนทุกคนนี้ลุกออกไปก็ใครสักคนลุกออกไปแล้วก็คุณพ่อก็จะต้องเครียดครับก็แต่จริง ไฮไลท์ของเรื่องนี้คืออยู่ที่อาอาเลยนะครับเพราะว่าอาอารแต่ละท่านจะมีแร์ที่ไม่เหมือนกันเลยครับ mm hmm. เวลาเขาจะเวลาเขาจะด่าใครหรือว่าเขาจะว่าใครสักคนนะครับคือเขาจะมาจะเป็นจะต็ดแล้วคนนี้เริ่มก่อนปิดท้ายด้วยอาจจะเริ่มด้วยพี่ท็อปปิดท้ายด้วยพี่ฝนหรือไม่ก็พี่ฝนก่อนแล้วก็พี่ท็อปก็จะมีวุ้กอะไรบางอย่างมาซึ่งเวลาเราเล่นไปครับถ้าเกิดสมาธิไม่ดีจะต้องหลุดขำกันทุกคนลนะครับ mm hmm. เพราะที่เราดูในละครคือแบบรับส่งกันดีมากเหมือนทีมวอลเลย์บอลทีมชาติใช่ผมผมคุณผู้ลูกไม่ตกนะเลยทีเดียวคือเต็มที่ทุกคนก็คือพยายามรับส่งกันกันนะคือจริงมันก็จะมีวนอาใช่ไหมครับกับกลุ่มที่เป็นอย่างพวกผมมองสมิกาพี่ป๊อปพี่อใช่ไหมครับแล้วก็ผิวก็คือเราก็จะเป็นอีกอีกกนหนึ่งซึ่งเวลาเวลาเข้าฉากด้วยกันก็พยายามเหมือนแบบ อนจอยไปกับแต่ละกันถึงแม้แต่ละคนจะมีคอนฟ lict ขึ้นกันและกันแต่ก็พยายามเหมือนแบบตอนที่เราทํางานก็ให้อินจอยให,ให้ให้สมดุเข้าไว้เพราะว่ามันจะ,จะได้แบบบรรยากาศกอมันมันจะได้ออกมาโอเคเลยครับผม,มพูดถึงชื่อสมมิกาก็เป็นอีกตัวละครที่แซ่บเวอร์มากเข็ดฟันนะ mm hmm. เวลาดูนางต้องกัดฟันอ่ากัดปากล่างไว้นะฮะเป็นไงบ้างเวลาเราเข้าฉากกับสม,มิกาแต่ละครั้งรู้สึกว่าพลังเขาแรงมากเลยนะคนนี้ คนนี้พี่น้ำชาเป็นเป็นเป็นคนที่โอ้พลังเขาเขาเยอะมากอยู่แล้วครับแล้วก็โดยโดยแชร์เตอซึ่งเราเล่นเองครับเราก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่อย่างที่บอกครับเผ็ดต้องกัดฟันแต่ก็ยังมีมุมน่ารักด้วยนะครับจริงมีมุมน่ารักด้วยแต่แค่แค่เป็นแชร์เตอที่เหมือนแบบเข้าใจในชีวิตตัวเองผิดไปนิดนึงเลยทําในสิ่งที่เขาทำครับเพียอก็ต้องดูไปด้วยครับว่า คนมีการจะมีพัฒนกาการที่สูงมากๆในๆในละครเรื่องนี้แล้วคนดูก็จะอ่อจริงๆท,ทั้งรักทั้งสงสารเขาเลยแหละครับผม,มที่ตอนสุดท้ายเขาก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ที่ที่ทุกคนจะต้องเห็นใจครับผมผมเชื่อครับคนะ่ะแล้วก็ตรับการเข้ากับพี่แหนมินตลาเองนี่อันนี้เป็นเรื่องที่สองหรือเปล่าคะที่ได้เป็นแม่ลูกกัครามแล้วครับค่ะหลายหลายคนอาจจะมีเวลาว่าตอนเรื่องอภาสุรข้าุดุสิตาเทพนะครับพี <สา S 2> ่แหน<า>ม<า> เป็นแม่ของผมและพิเกตเป็นเนี่ยมา,าเป็นภรรยาค,คนแรกของท่านเอของท่านชาย่ะวนจึงก็เอะไรอะไรเขาจำก็จำไม่ได้เพราะว่าเรื่องนั้นไม่ได้เจอกันแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่สามครับที่ที่ได้เป็นเขาเรียกว่าแม่ลูกแพคคู่ครับผมอุ้ยจะไปผูกขาดแม่ลูกกันอย่างเนี้ยคะก็แม่นเดียผมแต่ผมก็ดีใจนะเพราะว่าเรื่องเจอพี่แบบพี่แ่นก็พี่แับน่ารักมากครับพี่แ่นจะมีนั้นเล่นด้วยกันพี่แ่บจะ จะมีท่าทางหรือจะมีมุกที่แบบทําให้เราเห็นแล้วเรายิา้มได้แล้วเราก็รู้สึกอบอุ่นที่ทุกครั้งที่เข้าฉากแมรล่กับพี่แมปน,นะครับเราจะอบอุ่นแล้วเราจะเหมือนก็ค่อนข้างจะอิ่มด้วยครับผม <c oughs> เออแล้วก็จะเป็นแม่กันตลอดเลยเนาะเหมือนแม่ตามปนทุกเรื่องก็ด <c oughs> <c oughs> ีครับผมแล้วแต่ต่อไปมีเรื่องเป็นพี่แมปเป็นแม่อีกก็โอเคครับก็ดีใจครับผม <c oughs> ก็จะเข้าขาทางการแสดงด้วยเพราะว่าเล่นด้วยกันมาหลายเรื่องแล้ววนี้มันจะที่แบบว่าแม่เลยอเปท่านเนี่ยก็ก็ไมนการเรียกเขาแม่ก็เรียกเขาพี่แแบอยู่นะเพราะว่าเพราะทุกคนก็ยังเรียกว่าพี่แบบเราก็คนจะเรียกพี่แบบด้วยครับแต่ว่า,แต,วาแต่ว่าถ้าถ้าเกิดม,มีอะไรที่แบบศรรึกษาเขาเรื่องเรื่อง,องคาสเตอร์หรือเรื่องการแสดงเนี่ยอ,อะไรเงี้ยพี่แบบเขาก็จะเป็นที่อยู่แล้วครับบางทีเราไม่เข้าใจหรือเราเราไม่เข้าใจแบบยางช่องกลางเรื่องแบบของคนที่แบบ แต่งงานไปแล้วแล้วก็อยู่ในอยู่ในวัยที่แบบมีลูกแล้วอะไรเงี้ยด้วยคําที่พี่แหลมประสบการณ์เขาเยอะเขาก็จะเขาก็จะสอนเราได้แล้วก็ให้คำแนะนาได้ครับผมซึ่งซึ่งตอนนี้ทุกคนยังไม่ได้เห็นในละครก็ยังไม่พูดยังอุไปก่อนอีกกว่าครับผมตอนนี้พระเอกนางเอกแต่งงานกันแล้วคุณหมอสัตววัตกับอนุสยาอนุสนิยาอนุสัิยาครับคุณระหัสนี้จะเป็นยังไงบ้าง เพื่อหันนี้เหละครับก็อรับรองครับว่าดีปีของอาการเขียนกันนะครับต้องเพิ่มขึ้นแน่ๆครับผมแล้วก็ดีปีของความหวานก็จะเพิ่มขึ้นเช่นกันครับ mm hmm. เพราะว่ามันต้องแต่งงานกันไปใช่ไหมครับเ,เริ่มเริ่มจะอยู่ด้วยกันแล้วพออยู่ด้วยกันปุ๊บก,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 ก็ต้องมีการเข้าใจผิดกันเข้าใจผิดกันปุ๊บก็ต้องมีการตึงอกกันนะครับซึ่งลังจากนั้นก็จะเป็นการหวานแล้วครับก็ อยากให้ทุกคนดูถึงการพัฒนาการของความรักของสองคนนี้เพราะว่าผมเชื่อวอ่าพุทธพรหาหมณ์ที่จะมาเนี่ยครับสนุกแน่ครับเต็มฟ<อ>ินจิกมอนกันได้เลยสำหรับเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้พิเศษครับค่ะ,คะ,คะต้องขอบคุณเดี๋ยวเจมเจมก็จะมาคุยกับข่าวบนเทองออนทีวีในวันพุธนี้พร้อมด้วยคิมเบอรี่นะคะใช่แล้วครับะก็ได้เห็นกันเต็มอิ่มนะฮะใครอยากชมในทีวี นะมาดูต่ตัวข่าวบันเทิงออนทีวีด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสามีแห่งชาตินะฮะที่ให้เกีรติมาร่วมในรายการกับพวกเรานะครับเดี๋ยวต้องลารายการไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะฮะเพราะตอนนี้ก็เวลาหมดแล้วประสิทธิ์พิชรพานพี่สันดี้สุพิดาสุกันโทพี่แหม่มเพชรรีผมช่วยและเจมมาสามีแห่งชาติลาคุณผู้ฟังทุกท่านไปก่อนนะครับพบกับตัวข่าวบันเทิงออนรดิโอได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ